รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับอยู่กับผมพี่อานายในสองซี้ตีหนัง อี พี ที่ สามสิบแปด บุพเพเอ๋ย ลงเอยที่ซีเนคาเฟ่อ่าซึ่งวันนี้นะครับพี่อนายจะมาเล่าประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์ซีเนคาเฟ่กันนะครับ วันนั้นพี่ไปชมภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสอง ซึ่งกำลังเป็นกระแสฮอตฮิตมาแรงมากๆเลยนะครับ กระแสอเจ้าอะเนาะจากละครสู่ภาพยนตร์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่นั่งที่พี่กำลังจะได้ไปชมนะครับผม แล้วก็เป็นภาพบัตรชมภาพยนตร์นะครับ บรรยากาศร้านก็ดูเป็นชิคชิลดีครับผมเหมือนคาเฟ่สมชื่อเลยครับผม เอ้ยไม่ใช่ร้านสิบรรยากาศหน้าโรงภาพยนตร์นะนะครับ เอาจริงนะจริงๆเป็นคาเฟ่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้มาชมภาพยนตร์ก็สามารถมาซื้อกาแฟได้เนาะหรือเครื่องดื่มต่างๆได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ในโรงซีเนคาเฟ่นี้ คุณจะได้รับเครื่องดื่มฟรีไปเลยหนึ่งแก้วนะครับผมมีเครื่องดื่มหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มโซดาหรือเครื่องดื่มพวกชานมอะไรต่างๆนะครับผมรวมทั้งเครื่องดื่ม limited ด้วยนะครับผม วันนั้นที่พี่สั่งเป็นช็อกโกแลตนะครับผมอ่าระหว่างรอชมภาพยนตร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าทางเข้าโรงภาพยนตร์นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วโรงภาพยนตร์ที่นี่เนี่ยก่อนเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวคุณผู้ชมรับชมภาพไปเรื่อยๆนะครับ จะมีอันนี้ก็จะเป็นที่ที่เราสามารถนำบัตรชมภาพยนตร์ไปแลกรับเครื่องดื่ม แล้วก็ซื้อของกินเพิ่มเติมได้นะครับผมอ่าอันนี้เป็น Special Feeling นะครับผม Special จริงๆนะครับผมความรู้สึกพิเศษในโรงภาพยนตร์พิเศษนะครับอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมรอชมภาพบรรยากาศในโรงภาพยนตร์กันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งซึ่งจริงๆ ปรับเอนได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ มีผ้าห่มให้ด้วยเนาะและที่สำคัญมีที่ชาร์จ ยู เอส บี ให้สำหรับใครที่ต้องการชาร์จโทรศัพท์นะครับผมอ่าถ้าสมมติดูหนังอยู่ปุ๊บ ชาร์จแบตเสร็จปุ๊บแบตเต็มอย่างเงี้ยก็เติม energy ให้มือถือ แล้วก็เติม energy ให้ตัวเองในระหว่างดูหนังด้วยเนาะนี่ก็จะเป็นภาพเครื่องฉายในโรงภาพยนตร์เลยนะครับผม ซึ่งถือได้ว่าทันสมัยมากๆ ภาพคมชัดระบบเสียง Dolby Surround เจ็ดจุดหนึ่ง ระบบระบบภาพก็คมชัดระดับ Sony Digital Cinema โฟร์ เค เลยนะครับ อันนี้จะเป็นที่เสียบชาร์จแบตนะครับ ซึ่งบรรยากาศการชมภาพยนตร์ตลอดทั้งเรื่องนั้นถือว่าได้ว่าสุขสบายมากๆเลยนะครับผม บัตรราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทถึง ห้าร้อย นะครับผม อันนี้คุณสามารถไปตรวจสอบราคาได้อีกครั้งหนึ่งที่แอปพลิเคชัน เอส เอ็ม นะครับผม อ่า ล้านเต็มสิบไปเลยครับสำหรับประสบการณ์ที่ดีมากๆครับผม มาใช้บริการกันเยอะที่โรงภาพยนตร์ ซีเนคาเฟ่ sfcinema เอ็ม บี เค Center นะครับผม และนี่คือทั้งหมดของสองซี้ตีหนังประจำ อี พี นี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้พี่อนายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ